เราจะมา recap ปี สองพันยี่สิบสาม อ่า
มีคนเขาคิดถึงเขาอยากเจอทลีปี้
อ่า ค่าบ้านที่ออร์แลนโดตอนนี้ขึ้นมากทุกคน คลิปนั้นอะพอลงใน Facebook อะคนด่าเยอะมาก พอถึงอเมริกาแล้วอะความมืดมันก็ครอบงำเข้ามา
อ๋อ คิดไปหมดมันคิดว่าทำไมชีวิตมันมีแค่นี้วะ
อืม
เอ้ย แล้วถ้าเกิดเราหยุดทำ YouTube เนี่ย เราก็จะเป็นคนไม่มีตัวตนอีกหรือเปล่า
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง
ทอม แอน
เมลี่จำท่านี้ได้ไหม <laughs> เขินเนาะไม่ได้อัดนาน
นิดหน่อย
นิดหน่อย ก็วันนี้นะคะทุกคน ถ้าคลิปนี้ออนอยู่แสดงว่าเรากำลังพูดถึงเรื่อง เอ้า
เราอัดคลิปเรื่องอะไรไม่รู้เหรอ
คลิปนี้นะคะจะลงต่อจากคลิปของโซมะ Tattoo Studio นะคะ ก็คือหลังจากที่ตั้มไปสักมาแล้ว
ครับ
ทุกคนอาจจะแบบว่าเอองงๆว่าทำไมมันจบแบบนั้นอะไรเงี้ย ก็คือเราลืมอัดอีกนั่นเอง ความเป็นยูทูบเบอร์ก็คือหายไปแล้ว
ถูกต้อง
ทีนี้มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้เราเนี่ย recap ปี สองพันยี่สิบสาม กับปี สองพันยี่สิบสี่ เลยคิดว่าเราจะมา recap ปี สองพันยี่สิบสาม ก่อน
คือเหตุผลนะสำหรับตั้มคลิปเนี้ยเหมือนเป็นการพูดให้ทุกคนได้รู้ว่าไอ้ช่วงที่เราหายไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาแก้ตัว
อืม <laughs> คือมาแก้ตัวแหละ <laughs> เอาจริงเหรอ
มาแก้ตัวเออเออใช่ก็มาแก้ตัวแหละแต่เพิ่ง
ก็ อ่า
มีคนเขาคิดถึงเขาอยากเจอทลีปี้ซึ่งมันก็มีข่าวร้ายครับ
อ่า โอเคอ่ะ ปีปี้หลับอยู่
<laughs>
ปี้อยู่นี่ฮะ มีใครคิดถึงปี้ไหม เชฮายสวัสดีครับทุกคนชลีปี้เองครับ จริงๆจะจะเอาเก้าอี้เนี้ยนั่ง แต่ว่าเมย์บอกว่าเก้าอี้เนี้ยมันนั่งได้ไม่ค่อยดี ก็เลยเอามาวางไว้ข้างๆ แล้วไอ้อ้วนนี่ก็มานั่งแทน
อืม
อ่ะอย่ากัดนะ
<laughs> ก็ไปพูดว่าอ้วนอ่ะ
ก็คือว่าเพื่อนๆ ถ้าติดตามเมย์จากช่องทางอื่น อย่างเช่น Instagram หรือเพจ Facebook อาจจะรู้บ้างนิดหน่อยว่ามีอะไรเกิดขึ้น
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดตามจาก YouTube อย่างเดียวจะไม่มีใครรู้เลย เพราะว่าคลิปที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยมันสุดอยู่ที่เราไปโอซาก้า หลังจากนั้นอ่ะมันเป็นคลิปขอแต่งงานที่โตเกียวเราก็ยังไม่ได้ลง
ใช่
จากนั้นก็เป็นที่เราแต่งงานกัน คือเราไม่ได้อัปเดตอะไรใน
อ่าแต่งงาน
YouTube เลย บอกทุกคนว่าหลังจากคลิปนี้นะคะทุกคนเราจะทยอยลงคลิปเก่าๆก่อนคือคลิปอ่ะมันมีแต่เราอ่ะไม่ได้ลง
อ่าใช่ใช่ ถูกต้องครับ
แค่นั้นแหละโอเค หลังจากนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย
หน้ามันดูแปลกๆเว้ยทำไมหน้าตอนนี้กับหน้าตอนคลิปมันดูไม่เหมือนกัน
อืม
ก็คือมันเป็นคลิปที่อัดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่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 
ก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าใครดูคลิปนี้ก็เข้าใจได้เลยว่าเราทยอยลงคลิปเก่าๆ แล้วเดี๋ยวเราจะลงสลับกับคลิปใหม่ไปด้วย
อืม
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม
งานแต่งเหรอ
ตั้มยังจำไม่ได้เลยว่าปี สองพันยี่สิบสาม ตั้มทำอะไรไปบ้าง วิธีการย้อน Time Machine ไปก็คือเราต้องดู ไอ จี Story นะคะทุกคน ต้นปี สองพันยี่สิบสาม
โอ้ย
มกราคม ตอนนั้นตั้มก็กลับไปไทยมา แล้วตั้มไปเรียนสักมา แล้วตั้มก็กลับมาสักเพื่อนๆ
อ่า อ่า
เพื่อนในออร์แลนโด ก็ทยอยหาสักที่บ้านสักไปเรื่อยแหละ สักเอาวิชาไม่ได้เอาตังค์สักเท่าไหร่หรอกก็ชีวิตคือเหมือนแบบทำงาน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
กินข้าว อาบน้ำทำงาน กลับไปทำงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ซึ่งตอนนั้นคลิปที่ลงก็น่าจะเป็นคลิป
อืม
recap ปี ส สองพันยี่สิบสอง มั้งคิดว่า สองพันยี่สิบสามใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เราอะคิดกันได้ว่าอยากจะแต่งงานก็เลย plan กันว่าโอเคงั้นเดี๋ยวปลายปีเนี่ยเราจะแต่งงานแล้วก็หาวันกันอยู่นานมากแล้วเลยคิดว่างั้นเอาวันนี้แล้วกันวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นวันที่เราชอบทั้งคู่แล้วในความรู้สึกส่วนตัวเมย์คือว่าปกติวันพิเศษอะเราจะไม่ค่อยเฉลิมฉลองอะไรกันเท่าไหร่แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากให้วันแต่งงานครบรอบแต่งงานมันเป็นแบบมีความพิเศษหน่อยเพื่อให้เราไม่ลืมมันอะไรประมาณอย่างเงี้ยไม่ได้ดูฤกษ์ไม่ได้ดูอะไรเลยก็ไม่มีอะไรมากก็ทำงานทำงานทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆก็มีเป้าว่าถ้างั้นก็ต้องเก็บเงินแต่ทีนี้ก็วาร์ปมาเลยประมาณเดือนมีนาสิ้นเดือนมีนาต้นเมษาเราย้ายบ้านเพราะว่าสัญญาบ้านหมด
ใช่ อืม อืม อ่ะ อ๋อ
สัญญาบ้านกับเพื่อนหมดเพื่อนก็คิดว่าอยากจะมูฟไปที่อื่นแหละแต่ว่าก็ยังอยากแชร์ด้วยกันอยู่แต่ว่าเราอะคุยกันเองแล้วรู้สึกว่าเราอยากอยู่กันเองมากกว่าแล้วทีเนี้ยพอเราลองหาหาที่อยู่
อ่าอ่า มีแมวด้วยแมวมันกวน
ใช่มีแมวใช่เราไม่อยากให้สลีปปี้แบบเป็นภาระอะไรอย่างเงี้ยกับคนอื่นคือแมวเราอะถ้ามันนิสัยไม่ดีอะเราก็จะรู้สึกว่าทำใจรับได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาเป็นแมวเราแต่ว่าเวลาเราเวลาเขาอะไปกวนคนอื่นอะเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจ
อ่าใช่ใช่ อืม ใช่ใช่ ใช่
ก็เลยลองหาดูแต่ในนั้นยังไม่ได้มั่นใจว่าจะย้ายซะทีเดียวเพราะว่าค่าบ้านที่ออร์แลนโดตอนนี้ขึ้นมากทุกคนจากแบบว่าเวสต์วินทุกคนจำห้องแรกที่เราอยู่ได้ปะห้องเล็กๆกระติ้วกระติ้วตอนไอปี้มาแรกๆเลยจากพันดอลพอเรามาถามราคาขึ้นเป็นพันสี่ร้อยเก้าสิบดอล
อ่า อ่าใช่ห้อง
คือมันขึ้นมามากทั้งๆที่มันเป็นข้อห้องขนาดเดิม
ใช
เท่าเดิมเราก็เลยยังลังเลกันเนาะว่าเราจะย้ายไหมเพราะว่าถ้าเกิดมันแพงกว่าที่ไปเช่ากับเพื่อนเราก็อาจจะไม่ย้ายแต่ว่าเราอะเคยเจออพาร์ตเมนต์เนี้ยมานานมากแล้วแต่เราไม่เคยเข้ามาถามทีนี้เราก็เลยแบบลองเข้ามาถามดู
่ อืม อืม ซึ่งอพาร์ตเมนต์เนี้ยถัดจากไออพาร์ตเมนต์ห้องเล็กๆนั้นนะแค่ข้ามสะพาน
แค่สะพานเดียวอืมก็เลยได้ที่นี่เดี๋ยวจะรีวิวห้องพักอย่างละเอียดคือตอนเนี้ยอยู่มาแบบว่าปีนิดๆแล้วเนาะยังไม่ได้แบบรีวิวเลยนั่นแหละประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปแยกกันไปอีกเรื่อยๆ
อ่ามีคนขออีก ใช่
ทีนี้พอเราย้ายบ้านก็ไม่มีอะไรนะ
ก็ทำงานเรื่อยๆเลยครับ
ตอนนั้นมีอยู่กี่งาน
โหจำไม่ได้แต่ตั้มรู้แค่ว่าไอเหตุผลทั้งหมดเนี่ยที่ที่มันไม่ได้ลงคลิปอะคือที่เราบอกทุกคนไปว่าก่อนกลับไทยตั้งแต่ตอนนู้นเลยอะน้องที่เขาเคยตัดอะเขาไม่ได้อยู่แล้วเรามีน้องคนใหม่ซึ่งเราก็บอกว่าแค่ตัดคลิปละกันแต่เรื่องการทำหน้าปกอะไรจะเป็นทางฝั่งพี่เมย์ทำแต่ด้วยความที่ว่าพอมันถึงเวลาจริงๆอะเราทำงานเหนื่อยนู่นนี่นั่นความขยันเราอาจจะไม่พอเท่ากับช่อง
อืม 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 ใช่
YouTube คนอื่นๆทำหน้าปกไม่ทัน
เอาง่ายๆคือพอเราทำ YouTube อะเราไม่ได้เห็นเงินขนาดนั้นเพราะว่าช่องเรายังไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าคือการทำงานที่อเมริกามันก็ไม่เหมือนที่ไทยใช่ไหมคือเราออกไปทำปุ๊บอะมันเห็นเงินเป็นก้อนเลยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานที่เรามีอยู่ตรงหน้าก่อนดีกว่า
ใช่ อืมอืม คือถามว่าอยากทำ YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูไหมอะอยากแต่พอมันกลับมามันเหนื่อยบวกความขี้เกียจความพักผ่อนนู่นนี่นั่นอีกแล้วเราก็เลยแบบไม่ไหวอะเมย์ก็เอองั้นเรายังไม่ทำหน้าปกแล้วกันเออตั้มก็บอกเอองั้นที่รักพักก่อนแหละอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นไม่ได้ลงคลิปสักทีทั้งๆที่มันก็พอจะมีคลิปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ยาก อืม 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 ใช่ อืมมีอีกหนึ่งอย่างที่เราลืมคือว่าเราออกจากดิสนีย์
อ๋อ ใช่เพราะมันก็เราก็ลงคลิปดิสนีย์ด้วย
ใช่ ใช่เหตุผลอยากจะชี้แจงคือคลิปนั้นอะพอลงใน
อ่า
Facebook อะคนด่าเยอะมากอยากมาขอชี้แจงนิดนึง
คือมันเป็นการเปิดคลิปที่บอกว่าเหตุผลทำไมถึงออกจากดิสนีย์เราบอกว่าอ๋อก็จ่าย
เออ ใช่
tax แพงซึ่งประเด็น
ไม่หมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นเหตุผลทั้งหมดนะมันเป็นหนึ่งในเหตุผล
ใช่ใช่ ซึ่งประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย
ที่รู้สึกว่าเอ้ยมันจ่ายแพงจังเลยแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าทำไมมันถึงแพงตอนนั้นเราพูดว่าไม่รู้ทำไมดิสนีย์หักแพงแล้วคนก็เข้ามาแย้งกันว่า
อ่า
ดิสนีย์เขาให้ไม่ได้หักคุณหรอกค่ะ ต้องเป็นรัฐเท่านั้นที่หักคุณ
ซึ่งจริงๆอ่ะทำไมเราถึงพูดว่าดิสนีย์เสีย tax แพงกว่าที่อื่นพอเราออกมาทำงานเสิร์ฟจริงๆแล้วว่าเราถึงรู้เพราะว่าดิสนีย์มี withholding tax คือมันอาจจะมีคนเข้ามาอีกก็ได้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดแต่ว่าเราถามหลายๆคนเราถามจริงๆเพราะเราอยากรู้
อ่าอ่า ถามเพื่อนที่อยู่อเมริกาเนี่ยแหละคืออะไร
ว่ามันคืออะไรแต่ไม่มีใครไม่มีใครรู้เลยว่าไอ้
รู้
withholding tax เนี้ยมันคืออะไรแล้วทีเนี้ยเหมือน
ซึ่งคำมันก็ก็อาจจะตรงตัว hold ไว้ withholding hold tax ไว้แต่ถามว่าไปถามเพื่อนที่เป็นพนักงานเสิร์ฟด้วยกันหรือ
ใช่ ใช่
manager คนที่ทำงานด้าน่ร้านอาหาร
ใช ไม่มีใครรู้เลยว่ามันคืออะไร
เขาก็ไม่รู้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำงานสายด้านนั้นเขาก็จะงงว่าแบบ
ใช่ มีแต่การเขาก็คาดเดากันไป เหมือนประมาณว่าดิสนีย์จะเก็บ tax มากกว่าปกติเมย์ไม่รู้เป็นที่ดิสนีย์หรือเป็นที่อะไร ปกติอะ example พูดตัวเลขมั่วๆเลยนะ ถ้าสมมติว่าเราทำงานแล้วเราต้องเสีย tax กับร้านอื่นสมมติหนึ่งร้อยห้าสิบดิสนีย์อาจจะเก็บไปสองร้อยคือเขาจะเอาไปโฮเผื่อไว้ แล้วเหมือนพอเวลาเสีย tax เขาก็จะคำนวณเลยว่าเราต้องเสีย tax ปีนี้เท่าไหร่ แล้วพอคำนวณเสร็จแล้วเขาก็จะ
เขาก็จะเอาไอ้ที่เขาโฮไว้เนี่ย
ที่เขาเอาไว้อะไปจ่าย tax ให้เรา แล้วเหลือเท่าไหร่เขาจะโอนคืนให้เรา
ใช่ ใช่ก็คือ
ทุกครั้งที่จ่าย tax คือเราได้ tax คืนจากดิสนีย์ตลอด แต่พอเราออกจากดิสนีย์มาแล้วอ่ะเราทำแค่งานเสิร์ฟอย่างเดียวอ่ะเราไม่ได้
อ่า
แถมต้องจ่ายเพิ่มไปอีกอืม
และและอีกอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถบอกทุกคนหรือรู้ได้แน่นอนคือไอตอนที่เราสมัครงานดิสนีย์ตอนนั้นเราภาษาเราก็ไม่แข็งแรง
ใช่ เราอาจจะไปกรอกว่า
ซึ่งถาม ว่าให้ทำ withholding ก็ได้ซึ่งมันก็ไม่อาจจะไม่ใช่ความผิดของดิสนีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะไม่ใช่ความผิดเราร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ไม่รู้
ใช่ ใช่ ตอนนั้นต้องยอมรับว่าเราไม่รู้ภาษาจริงๆ มันก็ต่างจากตอนนี้ที่เรายังพอแบบโอเคขึ้น
พอเดาทางได้
ใช่ แต่จะบอกก่อนว่าพวกอะไรแบบเนี้ยทุกคนมันคือประสบการณ์ที่ต่างคนต่างเจอ
ใช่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 
ทุกครั้งที่เวลาตั้มกับเมย์ให้ข้อมูลอะถึงพูดไงว่าอย่าดูแค่ตั้มกับเมย์คนเดียว เพราะว่าประสบการณ์ที่ตั้มกับเมย์เจอเป็นอีกแบบนึง
ใช่ครับ
แต่ประสบการณ์ที่คนที่อยู่อเมริกาบางคนก็เป็นอีกแบบนึง
อืม
ต่อไปก็ดำเนินไปเรื่อยๆ
ย้ายบ้านมาแล้ว
ตอนนั้นเมย์ทำงานอยู่สองงาน ก็ทำโคโค่แล้วก็ทำงานเสิร์ฟอีกที่หนึ่งส่วนตั้มทำโคโค่เหมือนกัน
อืม
แล้วตั้มมาทำอะไรอีก
ราเมนในนี่ไงอูโด้
อ๋อ อูโดเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารที่ทุกคนเห็นว่าเราไปอัดคลิปดิสนีย์กันนะทุกคน
อ่าอ่าคลิปที่ละละ
มันดันอยู่ใกล้บ้านเราพอดี เราก็เลยลองไปสมัครงานร้านนั้นดู อ๋อ ตอนนั้นไม่ได้ทำสองงาน ไม่ทำสามงาน คือไปทำอูโดร้านโออิชิโคโค่ตั้มเป็นเสิร์ฟโคโค่ แล้วก็เสิร์ฟอูโด
แล้วก็ขับ Uber
ใช่
ใช่ตอนนั้น
ก็คือ make เงินกันสุดๆ เพราะว่าจะกลับมาแต่งงานอะไรเงี้ยเนาะ
คือแต่ก็ไม่ได้ว่าขยันจนไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับอะไรเงี้ย
อืมทำงานบ้างเที่ยวบ้างพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ใช่
และทีนี้ warp มาเป็นเดือนสิงหาคม เราอะ plan กลับไทยเดือนสิงหากันยาและ
ตุลา
ตุลา ก็คือตั้งแต่สิงหาไปปลายสิงหาเนาะเรากลับไทย แต่ว่าเรามี plan อีก เพราะว่าเราจะไปญี่ปุ่น แล้วเราอยากให้พี่นุ่นพี่ตัวไปญี่ปุ่นด้วย
อ่า
เราก็เลยจัดแจงแบบซื้อตั๋วอะไรเงี้ยให้เขานั่นคือเหตุผลที่ทำไมเราทำงานหนักประมาณนั้น
อืมอืมอืม คือเราก็อยากเที่ยวกับพี่น้องเราอยากแบบ
ใช่
เราอยากเที่ยวกับพวกเขามาก
คือถ้าเราถามเขาอ่ะ เขาจะพูดว่า
เออเอาไว้ก่อนเดี๋ยวปีหน้าค่อยไป
เขาก็จะรู้สึกว่าเงินเขาไปทำอะไรตรงอื่นได้ต่อยอดธุรกิจเขาได้เยอะ
อ่าแล้วเขาก็แบบว่า หรือถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวเราซื้อให้เขาก็จะแบบว่า
เนี่ย
อุ๊ยไม่เอา
ไม่เอาใช่
ไม่เอาเก็บไว้เก็บไว้ดีกว่า
ก็เลยเซอร์ไพรส์ซื้อให้เขาสิ่งที่เซอร์ไพรส์กลับมาก็คือกลับมาไทยเขาก็ให้เงินคืนให้เงินคืนกลับมาโดยที่ว่าพาเราไปกินข้าวนู่นนี่นั่นก็เลี้ยงเราเต็มที่
ใช่ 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 นั่นแหละ แล้วตั้มเขาก็ไปเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
ขอแต่งงานนะที่ดิสนีย์
ใช
เพ่ราะเมย์ชอบเบลชอบ Beauty and the Beast
ใช่ และอยากจะเมาส์ขอเมาส์ได้ไหมทุกคน มันซื้อแหวนแต่งงานมา
ได้ได้ได้
แหวนแต่งงานเป็นแหวนของเล่น
มันมัน
ฟังก่อนฟังก่อน แต่จะบอกว่าเป็นแหวนของ Skullpanda แล้วเราเคยเปรยๆเขาว่าโอ้อยากได้ แต่มันเป็น secret แล้วราคามันไปดาวอังคารมาก เราก็เลยแบบไม่ได้คิดจะอยากได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้นะคะทุกคน เป็นกล่องอย่างนี้
ด้วยความที่ว่าเมย์อะชอบ Skullpanda มาก ซึ่งตอนนั้นอ่ะตั้มอ่ะจะซื้อแหวนเพชรเนี่ยแหละจะเพชรจริงเพชรปลอมอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ก็จะดูแหวนเพชรที่เป็นของเบล เคยถามบ่อยแล้วเมย์ก็บอก
ไม่ชอบแหวนเบลมันเป็นกุหลาบมันไม่สวยนู่นนี่นั่นก็เลยแบบ
อืม
อย่าซื้ออะไรวะแหวนอะไรวะอะไรเงี้ยเออเขาชอบ Skullpanda ชอบอันนี้แล้วก็หาไม่ได้เพราะมันเป็น limited ก็ดันด้นหาของจีนก็จนจนได้
แล้วเดี๋ยวรอดูว่าเกิดอะไรขึ้นในคลิป
อืม
โอเค เราถึงไทย เราก็ ถึงไทยแล้ว
อ๋อถึงไทยโอเค
ใช่ไปญี่ปุ่นมา ตอบเรื่องนี้ก่อน เรากลับกันไปสามเดือนคือสลิปปี้อยู่กับใคร
ใช่
อยู่ได้ยังไง
อ๋อเออ
ก็คือเรามีหน่วยดูแลสลิปปี้อยู่ก็คือจะเป็นไบอันก็คือ
ทวน
manager ที่ร้านโคโค่ แล้วก็เกียวเคซี่แน่นอนอยู่แล้วเมกาตั้มก็สต็อกแบบพวกเหล้าเบียร์ไว้ให้เขาว่าเขากินเบียร์อะไรอย่างเงี้ยอืม
เกียร์เคซี่ ใช่แล้วก็เตรียมของให้สลีปปี้เต็มที่
ก็คือวางพวกน้ำอาหารทุกอย่างให้อยู่ในมุมที่กล้องมองเห็นเราจะได้เช็คได้ว่าน้องมีอาหารกินไหม ก็ประมาณนี้ก็คือหมดห่วงเรื่องสลิปปี้เนาะ พอไปถึงไทยแล้วก็โอเคจัดแจงเรื่องงานตรงงานแต่งแล้วเดี๋ยวคลิปงานแต่งอะเบื้องหลังอะไรเงี้ยคือเรื่องจริงอะจะถ่ายแต่ว่าเพื่อนก็ดัน
อืม
enjoy ในงานมากเกินไป มันก็เลยได้มาแค่ตอนต้น เราก็แบบว่าเอาไงดีวะอะไรเงี้ยน้องตัดต่อก็บอกว่างั้นลองทำเป็นเหมือน recap งานแต่งดูไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวลองทำดูก็อาจจะมีออกมาให้เห็นนะคะทุกคน
อ่าอ่าใช่
แล้วแบบป่วยก่อนที่จะแต่งงาน
อ่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ
ตอนแรกน้องเมย์ป่วยก่อน อยู่ดีๆไข้ขึ้นเลยตอนคืน สักพักหนึ่งตั้มก็มาดูแล พี่นุ่นก็มาเช็ดตัวให้ พอหลังจากนั้นพี่นุ่นก็คือป่วยเลย แล้วตั้มก็ป่วยด้วย
เขาเรียกว่าอะไรนะรังสีเจ้าสาวจับเหรอ
ออร่า
จะ ออร่าไม่ครับ
ออร่าไม่ได้จับ พี่เมย์เข้าคลินิก
ไม่แล้วก็ป่วยด้วยแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นแหละหายไปสองนิ้ว
แต่นอนซมอยู่มันห้าวันอะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ห้าไม่รู้ตัวเลยว่ามันผ่านไปแล้วห้าวันอะมันเจ็บมันพูดไม่ถูกอะ
กินยาประมาณเก้าเม็ด
แบบอย่างเยอะอะก็แหละประมาณนั้นแล้วงานแต่งก็เริ่มขึ้นแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่ ผ่านไปได้ดีเลย
ใช่ หลังแต่งงานประมาณสี่ห้าหกวันมั้งเราก็บินกลับอเมริกาเลย
อืม แล้วก็คลิปก็ไม่ได้ลงอีกมัน
แล้วก็ เนาะ
enjoy มันมีความสุขหลังงานแต่งและอีกอย่างมันเหมือนตอนช่วงนั้นก่อนหน้านั้นเราไม่ได้ลงคลิปแล้วพอเราไม่ได้ลงคลิปมานานเราก็เลยรู้สึกว่าทุกคนน่าจะลืมแล้ว
เอาจริงๆอ่ะในฝั่งตั้มอ่ะตั้มอาจจะคิดว่าทุกคนลืมแต่ว่าในฝั่งของเมย์อ่ะก็จะมีคนทักมาตลอดว่าเมื่อไหร่จะลงคลิปคิดถึงลงคลิปสักทีลงคลิปนะคะเราก็จะเดินบอกเขาไปว่าเดี๋ยวลงแล้วนะคะเดี๋ยวลงแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ลงไม่ได้โกหก
อืม อืมก็เน้นโกหกไปไม่ได้เน้นโกหกมันมันมันตอบณเวลานั้นตอบ
ไม่คือตอนนั้นน่ะต้องคิดก่อนว่าเราอ่ะตั้งใจจริงๆว่าเราจะลงแต่พอถึงเวลาเราไม่ได้ลงค่ะเราถึงมีคลิปสะสมมาเยอะมากที่ไม่ได้ลงใช่พอถึงอเมริกาแล้วอ่ะความมืดมันก็ครอบงำเข้ามา
ใช่ ใช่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  อ๋อ
ความมืดในจิตใจความรู้สึกว่าแบบ
ดาวความมันมันดาวเลย
เออ ดาวแล้วผ่อนไหม
ไม่ผ่อน
เดี๋ยวคลิปมันเครียดเกินไปไงก็เน้นมุกนิดหน่อย
ก็คือพอมันกลับมาด้วยความที่ว่าเราอยู่ไทยไปสามเดือนเต็มๆอยู่กับความรักของเพื่อนของครอบครัวนู่นนี่นั่นอ่ะพอกลับมาแล้วเราก็อยู่กันแค่สองคนมันมันคิดไปหมดมันคิดว่าทำไมชีวิตมีแค่นี้วะทำไมถึงไปทำงานเก็บตังค์หาเรื่องกลับไทยเพื่อที่จะไปเจอความสุขตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยและทำงานก็มีวันที่เงินไม่ดีพอเงินมันได้ไม่เยอะมากก็มาคิดว่าเอ้ยต้องทำ
อืม อืม
YouTube แล้วแล้วก็มาคิดว่าแบบเอ้ยแล้วถ้าเกิดเราหยุดทำ YouTube เนี่ยจากตอนแรกที่เราเคยมีการตอบรับอะถ้าเราหยุดทำไปไม่มีใครมาเห็นเราอีกอะเราก็จะเป็นคนไม่มีตัวตนอีกหรือเปล่า
คือมันเหมือนแบบว่าตอนทำ YouTube ช่วงแรกๆอ่ะมันได้รับการตอบรับดีมากแต่มันก็ไม่ได้ว่าเราแบบว่าเป็นช่องใหญ่นะแต่หมายถึงว่า
เออ ใช่ใช่ใช่
จากที่เราโนเนมอะทุกคนมันก็มีคนรู้จักเรามามากขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วมันก็รู้สึกดีเวลาเพื่อนๆมาพิมพ์ให้กำลังใจนู่นนี่นั่นพอมันมันดาวตอนนั้นอะมันเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มา
อืม เออมันเหมือนเราพยายามบอกตัวเองว่ากูแม่งแย่ไม่มีใครสนใจกูถ้ากูไม่มีอันนี้นะไม่ไม่มีใครสนใจกูหรอกก็เลยแบบ
อ่าใช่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  แล้วก็ด้วยความที่มันมีโลกโซเชียลเยอะอะเริ่มหันมามองแล้วว่าแบบเฮ้ยเราอายุสามสิบจะสามสิบเอ็ดแล้วทำไมเราดูไม่มีอะไรเลยดูชีวิตเพื่อนตอนนี้สิคนนู้นคนนี้สิเขาเป็นยังไงนู่นนี่นั่นมันมันตีกันไปหมดจนจนทำให้แบบไม่อยากทำอะไร
อืม แต่ของเมย์อะหลักๆรู้สึกว่าเบื่อจังอะไรเงี้ยกลับมาทำงานแบบเดิมอีกแล้วเบื่อจังไม่เห็นมีที่ไหนน่าไปเลยอเมริกา
อืม อ่าไม่เหมือนไทยเลย
เออรู้สึกว่าแบบย้ายรัฐดิปะวะฟลอริดาแม่งโคตรไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยคิดไปเรื่อยเออ
เออเออเราเราคิดไปเรื่อยตั้มก็จะคุยคอยปลอบเมย์นะเราปลอบกันไปกันมาแล้วก็จะปลอบเมย์ว่าที่รักถ้าเราไปอยู่รัฐอื่นอ่ะเดี๋ยวเราอยู่กันสักปีสองปีสามปีอ่ะ
เออ อืม อืม แล้วก็เบื่อ
มันก็ชินมันก็เบื่อมองไปทางไหนมันก็เหมือนเดิมเมย์ก็จะคอยปลอบตั้มว่าตั้มเพื่อนๆบางคนอ่ะหรือแฟนคลับที่เขาติดตามเราใน
อืม
YouTube อ่ะเขาว่าอยากมาเหมือนเราด้วยซ้ำทำไมเราถึงกลับมามองว่า
เราห่วยเราแย่
เราห่วย อะไรอย่างเงี้ยมันก็ฮิวกันอย่างเงี้ยแหละครับจนแบบว่าตั้งสติกันได้ว่าแบบไม่ใช่ประเด็นหลักแต่กว่าจะตั้งสติได้นี่หลายเดือนนะให้ทุกคนนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปียี่สิบสามจนถึงเนี่ยสิงหากันยาเนี่ยมันยาวมากอะที่เราแบบหมกมุ่นอยู่กับเรื่อง
อืม คือมันก็ยังมีความรู้สึกว่ามันจะมีความรู้สึกตอนนั้นอะตอนที่หลังจากกลับมาจากไทยอะแรกๆมันจะมีความรู้สึกตรงนั้นหลงเหลืออยู่บ้างเวลาเหนื่อยๆเวลาน
อะไรเงี้ย อืมอืมู่
นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้มันก็ไม่ใช่ว่าเรานี่คือ the best แล้วแต่คือมันก็เหมือนเราก็ก้าวกันไปเรื่อยๆก้าวกันต่อไปเรื่อยๆแล้วพอลงคลิปสองคลิปที่ผ่านมาคลิป
อืม
ไอ ดี แล้วก็คลิป Costco และเนี่ยไอคลิปนี้น่าจะลงหลังที่ตั้มไปทำงานสักก็สามคลิปที่ผ่านมาเนี่ยคืออยู่ดีๆการตอบรับจากเพื่อนๆใน
อืม
YouTube อ่ะก็กลับมาตั้มยังตกใจเลยทุกคนกลับมาบอกว่าคิดถึงแบบ
จริงๆเขาบอกคิดถึงทุกคลิปนะแต่ดูแต่เหมือนคลิปนี้มันอาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้ลงคลิปนานหรือจะเป็นช่วงที่เราท้อแท้อยู่มั้ง
ทุกใช่บอกที่ถึงแต่ ใช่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 
แล้วพอเราตัดสินใจลงคลิปไปปุ๊บอย่างเงี้ยก็มีคนมาคอมเมนต์อย่างเงี้ยแล้วพอเราเห็นอ่ะมันก็แบบโอ้ยตั้มเออตั้มเราต้องทำคลิปแล้วเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันฮิวอ่ะมันฮิวใจอ่ะ อืมอืมขอบคุณทุกคนมากๆครับอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิเหมือนจะร้องไห้เลย
ใช่ อืม <laughs> ไม่ได้ร้องไห้
<laughs> ไม่ได้นะ
ไม่ก็แบบเออดีพออ่านคอมเมนต์แล้วมันแบบโอ้
ใช่ใช่ใช่ คือทุกคนช่วยมาก
อยากทำอะไรเงี้ย
ใช่
ก็คือพอทุกคนบอกให้มา recap ก็เอาจริงไม่มีอะไรเลยเนาะ
ไม่มีอะไรเลย
เอาง่ายๆก็ชีวิตก็เหมือนทำงานเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ก็จะพยายามตอนนี้เมย์ตั้งเป้าไว้แล้วว่าอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งคลิปจะพยายามนะคะทุกคนก็ไม่อยากให้แบบว่ามันห่างหายไปอีกเราอยากจะทำอย่างเงี้ยทำให้มันเหมือนแบบว่าทำเรื่อยๆมันจะถ้าเราหยุดลงไปสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์สามอาทิตย์มันจะเริ่มยาวแหละ
อ่าอ่า
ก็เลยแบบว่าโอเคเพราะนี่ก็เพิ่งกลับมาจากทำงานก็เนี่ยสภาพเนี้ยไปทำงานมา
ใช่ครับ
เออ
ส่วนตั้มก็ไม่ได้ไปทำงาน
ตั้มทำงานวันนี้
อ๋อเออตั้มไปทำงานสักมา
ตั้มไปทำสักไม้ครับอืม
<laughs> มึนไปหมดละ
จะบอกว่าพอเปิดตัวตั้มก็กลายเป็นว่าทุกคนจองเต็มหมดเลยสองเดือนแล้วนะคะทุกคนจองมาสักกับตั้มก็เหลือเดือนหน้าเนาะเดือนตุลาเนี่ยเราต้องทำยอดจองให้ได้แบบดี
ใช่ ตั้มก็พยายามที่จะไม่รับด้วยเพราะมัน <laughs> ให้ทุกคนมันเหนื่อยจริงคือไอเดือนกันยาที่เปิดตัวตั้มอ่ะคนจองเต็มทุกวันมีวันหยุดคือร้านปิดแค่วันจันทร์ทำทุกวันแล้วมันก็เป็นลายของตัวเองตอนแรกมันก็ดีใจนะหลังๆมันก็เริ่มรู้สึกว่ากูออกแบบอะไรไปวะทำไมมันยากจังวะ ออกแบบจนแบบต้องทำเองเหนื่อย
แต่เราฝากซิว่า ไอ จี ร้านสัก
ทุกคนก็ไปติดตาม Instagram ตั้มได้นะครับช่วยติดตามหน่อยครับเพราะว่าจะได้มีคนจองเข้ามาเยอะๆอีก
<laughs>
ที เค ดอท tattooer เฮ้ยต้องพูดเปิดไปเปิดไปเหมือนกับตอนที่ recap ที่เมย์บอกว่า
ก็ยังไงขอให้ทุกคนติดตามนะคะ เพราะเรามีแผนใหญ่ว่าเราจะทำอะไรก็คืองานแต่ง
อ๋อโอเค
อ่า อันนี้ก็ให้ทุกคนติดตามกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเราก็มีแผนที่จะทำอะไรใหญ่
อ่า แล้วใหญ่หรือเปล่านะ
ๆใหญ่ๆใหญ่แบบห้องห้องนึง
<laughs> อ่าจริงๆก็มีแพลนกันอยู่แต่ว่ามันน่าจะมาในภายในปีหน้าอาจจะยังไม่ใช่ปีนี้แต่ว่ามันจะมาแน่ๆในปีหน้าโอเคก็รอติดตามกัน
อ่าใหญ่ห้อง อ่าใช่ ก็คือก็แต่มันจะมาได้ก็ถ้าทุกคนเข้าไป follow ตั้ม ที เค ดอท tattooer นะครับเข้าไปกดกันเยอะๆเลยครับผม
โอเค แล้วก็ช่วงปลายปลายเดือนตุลาเราก็จะกลับไทยอีกแล้ว <laughs>
ทุกคนทุกคนแม่งเหมือนประมาณว่าแบบกลับไทยอีกแล้วนะเดี๋ยวแม่งก็หายไปอีกไม่ครั้งนี้เรากลับไทยเนี่ยที่เรามาบอกอันเนี้ยเพราะว่าเราจะเอาคลิปเก่าๆทยอยลงให้หมด
ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ไทยนะคะทุกคน
อืม
ก็ถ้ามีใครอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็พิมพ์มาได้เลยนะทุกคน ตั้มกับเมย์จะได้แบบว่าเออลองมาดูว่าเอออันไหนน่าสนใจจะได้ลองอัดคลิปแล้วก็ลอง
อืมอืม ใช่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 
บอกให้ทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คลิปนี้ประมาณนี้อ่ะทุกคนยังไงอยากฝากอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้าย
เพราะ ประมาณนี้
ขนสลิปปี้ติดหน้า
เอ่อฝากเรื่องขนสลีปปี้ติดหน้านะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับใครมีตังค์ให้ตั้มยืมบ้าง
เอาอีกแกขอดูคลิปเลย รู้ป่ะว่ามีแฟนคลับเจอตั้มแล้วจะให้ตังค์ตั้มอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยตั้มเออเอาตังค์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าว
อืม คืออยากจะฝากติดตาม Tom and Me'ry ทุกช่องทางเนาะแล้วก็อยากจริงๆ
ใช่ครับ
อยากจะฝากว่าตอนนี้มันเหลืออีกประมาณ โอ้ยว่ายน้ำกราบเลยไหมล่ะ อยากจะบอกว่ามันเหลืออีกแค่อีกจิ๊ดเดียวมันจะถึง สองหมื่น subscribe แล้วทุกคนตั้งแต่เมย์ตื่นเต้นมาก
แชร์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 
อยากให้มันถึง สองหมื่น subscribe ภายในสิ้นปีนี้นะคะ
<coughs>
ทุกคนไม่ขออะไรเลยขอแค่ มันอีกแค่ สองพัน กว่าคนเองใช่ป่าวะ
จากตอนนี้เป็นหมื่นแปดเก้าร้อยอ่ะ
หมื่นแปดเก้าร้อยเท่าไหร่หมื่นแปดเก้าร้อย ก็ประมาณพันพันเก้า
เฮ้ย ตกเลข
เอ้ย
สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่ง
เฮ้ย
เอ้ย
พันหนึ่ง
ตอนนี้ไม่รู้ใช่ป่ะ เออพันหนึ่ง
เออพันหนึ่งใช่ไหม พันหนึ่งพันหนึ่ง
พันหนึ่งพันหนึ่งนะ
พันหนึ่งกดให้หน่อยพันหนึ่งโอเค <laughs> ก็อยากฝากทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอจะทำคลิปเกี่ยวกับ lotto green card อีกอัปเดตว่ามันมีอะไรยังไง
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เรื่องการเมืองเลือกตั้งกำลังเข้มข้น ก็ถ้าเกิดเมย์หาข้อมูลข่าวสารมาได้ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนฟังเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าเกิดใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยากให้ฝากไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ตั้มกับเมย์ด้วย
ครับ
แบบอยากให้ถึงจริงๆแล้วก็ถ้าอยากจะติดตามไลฟ์สไตล์ก็สามารถติดตามเมย์ได้ที่
ครับ
ไอ จี k m a นะคะ k m a m a k m m a y s นะคะ ติดตามเมย์ได้เพราะว่าเมย์อัปเดตไลฟ์สไตล์ในนั้นอยู่ตลอดพูดคุยทักทายกันได้ตลอดเลยนะทุกคน
อืม โอเคยังไงก็ขอบคุณครับที่ชมมาจนจบ
อ่าทุกครั้งที่เออเออเมย์จะพูดอย่างนี้ตลอดจำได้ใช่ไหมอ่ะเราลองพูดใหม่ดิเอาแบบไม่กระตุกกระติก
จำได้ใช่ไปอย่าเพิ่งอย่างนี้ อ่าเอาใหม่เอาใหม่ กระตุกกระตัก ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> ลองดู
subscribe กดกระดิ่งกิ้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 ง
แล้วก็มีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะคะทุกคน
ครับให้กับช่องทอมแอน
เมลี
ขอบคุณค่รับขอบคุณครับ
เจอกันคลิปหน้านะทุกคน เจอกัน เจอกัน
ที เค Tattooer ครับทีเค Tattooer ครับทีเค Tattooer เราขาดไฮไลท์ไว้ดีนะเราต้องหาประเด็นที่แบบทำให้แบบน้องเข้าไปตัดหมดตูดจริงๆแล้วเหรอเนี่ย
เจอกัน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 
ไม่เอา เอาอะไรอีกดี ขอเงินได้ไหมครับทุกคน ไม่น่าสนใจไฮไลท์
เขาปิดเลยพอมึงพูดอย่างเงี้ยเขาปิดเลย